กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิร์ทุกท่านบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยและต่างประเทศ พบพ่อกับซ่องนัตตี้สาวลาวพี่น้อง ตอนนี้อยู่ไฮอยู่นาพี่น้องเอ้ย หน้าผากนั่นคือเฮาทายาเนาะสีขาวพี่น้องมันก็เลยแบบเบิ่งบักใหญ่ <laughs> เป็นสาวหัวแป๋วเลยแหละพี่น้องเอ้ยบ่เศร้าจักเทื่อ เศร้ายากเนาะบอนที่ว่าซีนอ่อนเนาะสิเป็นนั่นผ้ามือบอหรือว่าเป็นพวกหน้าตานี่สิ เศร้ายากเพราะว่ามันเป็นที่ว่าเนื้ออ่อนเนาะมันก็ หึงนะพี่น้องก็สิเศร้า ก็เลยสงสัยสิแป้วบ่หรือจังใดเฮาก็ทายาหรือมันรอยแผลเป็นใส่เนาะ ความกระลุกกระลาน <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ไห้อยู่หน้าพี่น้องอยู่หน้าเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิมาอัปเดตให้เบิ่ง มื้อนี้ก็คือมุงหลังคาเนาะหรือว่ามุงหลังกะซีเนาะพี่น้องใกล้สิแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วจังไดก็มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิลงคลิปสวยในจักหน่อยเนาะ เพราะว่าเอาเท่าอันไอคิวเนาะอยู่เพื่อนก็เลยหาก็ออกมานาเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยถ้าพ่อเป็นคนก่อเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ส่วนลูกเคยหลาเพิ่นก็คือขึ้นไปมุงหลังคา อันฟาร์มไก่หรือว่าอันบ่อนไก่อยู่เนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งไปชมกันเลยไป มาหอดแล้วไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ส่วนพ่ออเนยเพิ่นกับแปลงใดเนาะ พอนางแก้มบุ๋มบ่ได้มาเมื่อนี้เพราะว่าอัน ญาติทางแม่เพิ่นเสียชีวิตพี่น้องเอ้ย3 ศพเลียนติดเลยป้าดภายในเดือนเดียว ภายในเดือนเดียว3 ศพเลียนเลยเอาลงผู้หนึ่งเผาผู้หนึ่งยังบ่ได้ทำบุญซ้ำ เป็นแบบนี้เนาะศพแรกนะเด้อ เอาลงปุ๊บ ยังบ่ได้เฮ็ดบุญซ้ำยังบ่ได้แจกข้าวนะ
อืมอืม
ศพที่สองลงเผา
อืม
แจกข้าวศพที่หนึ่ง ศพที่สองยังบ่ได้แจกศพที่สาม เสียเอาลงผีอีกมื้ออื่นเสียลงเงินเผาอีกมื้ออื่น
อ๋อ อ่าอ่า
ศพที่สองก็ยังบ่ได้แจกศพที่สามเสียเอาลงเผาแล้วมื้ออื่น ป้าแบบตายแบบ ผู้หนึ่งเอาลงเผาแล้วผู้หนึ่งยังบ่ได้แจกข้าวแบบนี้นะเลี่ยนๆเลย
เอาไหมลูกเอาไหม
ภายในเดือนเดียว
คืออ้วนได้เนี่ยสิได้ลูกแล้วข้าวสวยนี่
ท้องได้นี่
อืม
ข้าวสวย
อยากได้ลูกมันน่ะ
โอ้ยบอกแล้วก็เป็นตาย่านเนาะ
อืม
อย่าว่าเขียดอันอศพอัน ผู้ที่ว่านมๆลงหะนะ บ้านแม่แก้มบุ๋มเฮาก็เคยเห็นอยู่ดอกเพราะ
อืมเจ๊
ว่าเคยมาในบ้านเฮาเนาะพี่น้อง
อื ม
หมาเห่าอยู่เบิดคืนคืนได้ก็ได้หมาเห่าอยู่เบิดคืน
มา เอาอยู่เซน
ในบ้านเขาเจ้านะ
อืม
หมาเห่าอยู่เบิดคืน
อืมแต่หยานเนาะ
เห่าสนั่น หมามันเห็นเด้อสิบอก โอ้ยางมา
กิ๊กกิ๊กกิ๊กอ่ะลุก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  สบายดีพี่น้อง
เพิ่นลิ้นสบายดีป้าลุงยิ้มหวานให้ป้าลุงหน่อยไว้
อ่ะสบายดีป้าลุงนะลูกดีดีนะ
บายบายเอาไหมเอาไหมเอาไหม
สบายดีไหมสบายดีไหมสบายดีไหม
สบายดีไหมไว้ สบายดีไหมสบายดีป้าลุงเอาดูคิว โอ้ยคิวอันเนยได้สะ
สวัสดีป้าลุงนะ
สวัสดีปลุง
กบงามๆแบบนี้แหละ ไอคิวน่ะมากี่ดอกไอคิว
ขี้ดินนะมากนั่น
ตอนนี้ก็อยู่หน้าแล้วพี่น้องอันนี้คือห่มข้อห่มข้อกะคักเนาะ ห่มกลางเว้นกันลิ้นได้อยู่ได้
เจ็บกระเพาะบ่ จะกินแต่ยา
กระเพาะขึ้นนี่แหละ กินยาหัวพุงอีกแหละ
กินเลยนะ
เบิดกินเลย
ไม่อยากกินนะ
ยาดีเหนียวเลยกินยากระเพาะแทน
คือบอกไปยืนเอา
หมดงบ
ยืนก็คืออยู่หมกเนาะ
เบิดเงินไปเอาเลย
หมดงบ ไปเงิน
เบิ้นงบไปยืนเอายา กินยากระเพาะแทนพี่น้องเอ้ยคันกินยาอันนั้นน่ะอยู่ได้เนาะ
สวัสดีพี่น้อง พอเจ็บกระเพาะ
ได้แล้วมันเอาออกให้มันกินแล้วมันก็ออกมันก็มีแห้ง
ตายตายตาย
อยู่นั้นยาตัวนั้นแหละ
เบิดยากินแล้วบัดนี้ สิเกี่ยวข้าวได้ยังบ่บัด
ท่านบ่ได้อยากกินยาตัวนั้นหรอกกะ ก็จะเป็นได้แหละเรื่องไป
จักสิเป็นอะไรแล้วบัด
ยาตัวนั้นก็อยู่ได้อยู่
เป่าก็ไปตากระบาเพิ่น เงินเบิดเงินไปเบิดเงินไปเงินเอายา โอ้พญาจ้อยก่อแทนเลยบัดนี้ ฮัดก่อคู่มือคู่มือกับก่อถนัดละบัดนี้
โอ้ยขอไปหอดเจ็ดมือมันแห่งขีดปูนปับปับเลย
โอ้สีดปูนปับปับเลยบ่ ขูดให้มันงามๆเลยเว้ย
สวัสดีพี่น้อง เป็นแสงพี่น้องเอ้ยบ่แม่นสาง
<laughs> พญาจ้อยเป็นแสงว่าซะมันเป็นสร้างว่าซะ โอ้หากะมุงได้ข้างหนึ่งเนาะ
เก็บสายไฟได้เฮาแต่เฮาบัดนี้
เก็บสายไฟต่อบ่
สายไฟเก่าอันนี้เก็บ ข้วนใส่กระสอบเก็บข้วนใส่กระสอบ เข้าใจ
เข้าใจ โอ้ก้อนอิฐนี่อยากก้อนน้อยก้อนใหญ่บ่พอ
ก้อนน้อยก้อนใหญ่ ยึด แบบ
บ่ค่อยมาตรฐาน
ยึดตัวเฮาเก็บมานี่เด้เป็นทีมจะได้สิ ยึดแนว
โอ้ไปเอาอันของอาเรามา52ก้อน
โอ้ ตัวนั้น ไปเงินเด้
มุงก็หากะแล้วขางหนึ่งพี่น้องเอ้ยขางหนึ่งก็ยังบ่แล้วคักเนาะยังออกมาเล็กๆน้อยๆ ขางนาสิมุงแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
คือแล้ว แต่ว่ากำลังกี้โกบ
บ่ได้ขันกลางบ่นี่ มีแต่เทปูนเลยบ่ นี่ FC เพิ่นว่า คือดึงไผ่ออกหน้าคือบ่เฮ็ดอัน คอกไก่อันหยังก็ฟาร์มไก่คอกไก่อยู่บ้าน มันจังสะดวกกว่าบ่ต้องดึงไผ่ออกมาให้ยาก ก็คือเพิ่นว่าหลายๆคนเนาะที่ว่าไป ถามบนที่ว่าเพิ่น เฮ็ดฟาร์มไก่พี่น้อง ก็คือเพิ่นว่าแบบว่าขี้ไก่นะมันเหม็นแห้งเพราะว่าไก่กินหัวอาหารเนาะ เหม็นแห้งแล้วก็ อยู่ใกล้เฮือนใกล้หยังมันก็บ่ดีหั้นนะ แต่ว่าแขกคนมาเนาะกินมันแห้งมันก็บ่ไหวเนาะพี่น้อง ก็เลยว่าที่เฮาก็มีเนาะอยู่ไร่อยู่นามันก็บ่ได้ไกลกับบ้าน ก็เลยออกมาเฮ็ดอยู่นาเนาะพี่น้องเนาะ ออกมาเฮ็ดอยู่นา นาก็บ่ได้ไกลกับบ้านปานใดเนาะดึงไผ่ก็
200 เมตร
200 เมตรบ่พอ ความยาวนะ
บ้านมาหน้า200
จากบ้านมานา200 เมตร 200 เมตรมณฑล
สองสัวเดินฟุตบอล
200 เมตร ก็บ่ไกลปานใดพี่น้อง คืออยู่บ้านคือเฮาเว้าแหล้วเนาะมันกลิ่นแห้งมันมินมันยังอะไรเนาะแถมที่เฮากับ คือเห็นในรอบๆบ้านอะไรเนาะมันกับ บ่ค่อยกว้างปานใดเนาะ เพราะว่าอัน มีของปลูกของหยังแหน่นะ มันก็ที่มันก็บ่ค่อยโล่งปานใด ก็เลยเอามานาก็ดีคือกันแบบนี้คนก็ไปไปมามา พอยายจอยและนอนนาเมื่อคืนแล้วก็นอนเนาะ พอยายจอยเพิ่นก็นอนไห้นอนนา แถมมัน มาใส่ใดใส่หยังไผ่มันก็สะดวกสบายเพราะว่าเฮาก็ต่อไผ่ให้งัวแน่ งัวก็ต้องใส่ไผ่เนาะไผ่แล้วก็ใส่ดอกแดงๆอะไรพี่น้อง ถ้าบ่ใส่แล้วแบบว่าหีดยุงลายกัดงัวกัดหยังงัวสิบ่ค่อยสบายเนาะ คือเพิ่นเลี้ยงอันหมูเลี้ยงหยังเพิ่นก็ใส่ดอกไผ่แดงเนาะคือกันพี่น้อง ไอ้ก็เลยใส่ให้งัวแน่แล้วก็ เปิดในเทียงนำเนาะ
ตอนจับตะกี้แต่โอ้ยจับตัดปูนกระลุดเลยนี่
<laughs>
ทิศทางก็ทอเคยเขาว่า
ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย บืบวาบบืบวาบก็ได้
มือเขาก็อ่อนไปเรื่อยๆ เขาอ่อน มันเขาเห็นเขาจะป้ายปูนปั๊บ
สามห้องกว้างเนาะ1 2 3 3ห้องกว้าง อันนี้คือแผนการของ สนีเนาะเพิ่นได้เบิ่งใน YouTube แล้วก็เพิ่นได้ไปศึกษาเบิ่งหลายบ่อนหลายที่ที่เขาเจ้าเลี้ยงเนาะ เพิ่นก็เลยมาออกแผนการ ให้ก่อแบบนี้เฮ็ดแบบนี้ การเฮียนกะการนั้นเลี้ยงไก่ก็คือ เฮียนหูไปเรื่อยๆเลยเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่เคยเนาะบ่เคยเลี้ยงเนาะ ทุกอย่างมันต้องแบบศึกษา แล้วก็เฮียนหูไปเรื่อยๆ ต้องกล้าเฮ็ดกล้าลงทุนคือว่าเลยเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่กล้าเฮ็ดหยังเลยเฮาก็สิอยู่จุดเก่าจุดเดิมเนาะ ถ้าเฮากล้าเปลี่ยนแปลงหรือว่ากล้าเฮ็ดกล้าทำมันก็ อาจสิ ได้บ่หรือสิลุบบ่อิหยังมันก็ต้องเป็นบทเรียนคือว่าแหละเนาะ ทุกอย่างมันต้องเรียนรู้คือเฮาเว้าเนาะ จังได๋ก็ขอ กำลังใจจาก FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าไผฮู้ไผหยังก็แนะนำเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ แนะนำเข้ามาแนวนั้นแนวนี้เนาะ บางสิ่งบางอย่างเฮากับ เอาไปเฮ็ดมาทำเนาะ มาเฮ็ดมาทำมาเรียนแบบ คือว่าแหละ อันนี้ก็พาวเห็ดเนาะเพิ่นพาวใส่ได้แน่ เน่งไผ่มานำ ซอยกันคือว่าแหละแล้วก็เฝ้า มงให้แล้วเพราะว่า วัน บ่วันจันทร์กับวันศุกร์เนาะไก่สิ เอาไก่มาเนาะพี่น้อง ไก่200โตประมาณนี้แหละ แล้วก็สิได้เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้เป็นครึมๆทั้งสายฝนสิตกแน่ๆพี่น้อง เป็นมืดๆครึมๆนะมื้อนี้เนาะ จะได้เกี่ยวข้าวนำเพราะว่า เขาสิเกี่ยวบ่ทันพี่น้องเอ้ยหน้าทงต้นตาลน่ะสุกบ่แหละสุกเบิดทงเลย ส่วนหน้าทงนี่ก็ สุกเกือบสิครึ่งทงแล้วพี่น้อง แถวลุ่มนะแม่นบ่เลย ผู้ เหลืองๆทั้งนั้น แล้วย่านเกี่ยวบ่ทันเนาะไปเกี่ยวทงนั่นบัดทงนี้บัดสิลงก่อนย่านมันล่มมันยังมันสิเกี่ยวยากมันหยุ่งมันยังหานาพี่น้อง สิเกี่ยวยากเนาะก็เลย เกี่ยวเขาในสิรีบแน่เนาะ นี่ยังเขียวอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ใกล้จะได้กินข้าวใหม่แล้ว แต่เก่าน่ะบ่ได้กินข้าวใหม่ง่ายพี่น้อง แต่เก่าเดือน4เดือน5จังได้กินข้าวใหม่เพราะว่าข้าวเก่าบ่เบิดเนาะ ปีนี้ขายหลายสงสัยสิได้กินข้าวใหม่ไวพี่น้อง ขายเห็ดเฮือนนำ ขายจนสิเบิด <laughs> เลยสิได้กินข้าวใหม่ไวเนาะปีนี้เนาะ อู้บรรยากาศพี่น้อง มาบรรยากาศเย็นหอมกลิ่นเขาห่วยๆพี่น้องเอ้ย มาสู่บรรยากาศบริสุทธิ์นำกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคน สู่บรรยากาศบริสุทธิ์นำกันเด้อพี่น้อง มีผู้เพิ่นมักธรรมศาสตร์เพิ่นกสิอิสาเฮาตอนนี้เนาะ คือเฮาได้ อยู่ทงไฮ่ทงนาแล้วก็สู่บรรยากาศบริสุทธิ์อยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เว้าหยอกเว้าหัวเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากมาลิ้นมาเที่ยว ก็มาได้เด้อพี่น้องมายามนี้ก็สิเห็นแต่ข้าวสุกเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวสุกเพราะว่าจังหน่อยก็สุกไปแล้วข้าวที่เขียวเนาะเพราะว่า พวงมันออกแล้วก็บ่โดนพี่น้องถ้าแดดแห้งก็สุกไวเนาะ น้ำบ่อยู่เนาะ ใกล้จะได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็คือสิบ่ได้มาย่างเลาะแบบนี้ดอกพี่น้อง ยามเวียกยามเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดเนาะยามบ่มีเวียกเฮาก็เฮ็ดอย่างอื่นเล็กๆน้อยๆยามเฮ็ดนาก็คือเฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย เมาเป็นเมา อันนี้ก็ได้ไปลื้อสายไฟกับพ่อใหญ่จอยเลย อะไรเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องนัดตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อสบายดี บ๊ายบาย